เอาแค่บัตรนี่ละคุ้มตู้ไอ้คุ้มแอม
ทัก ทักทายสบายดีตอนบ่ายนะพี่น้อง
คุ้มแอมนะเพราะว่าตู้บ่ห่วงดอกตู้
นี่มื้อนี้ก็ออกเครื่องเสียงอีกแล้ว <laughs> จอยเทจอยวะ อันนั้นเด้บ่ตกวะนะ
ขอไปยุบ แม่ รับยุบ
ไปจนเบิดพี่น้องเอ้ย คนที่จ้าง ก็ต้องให้เบิ่งว่ามันลำบากลำเบนส่ำใดเมื่อยส่ำใด
ไปเราเนาะหาเงินไปสอบรถกินแรงไถหน้าให้พ่อเฒ่ากับต้นกล้วย
<laughs> เห็นบ่ คนที่จ้างแลบ่เข้าใจและต่อเทต่อว่า ว่าเพลงจังซั่นจังซี้ แล้วบ่นึกถึงว่าคนที่เข้าไป มันมีไฟประดอกประดับอีกผู้ เบิ่งมันตกเด้อตัวนั้นนะ ตายละ นี่ไปแล้ว หาเงินพี่น้องบ่ว่าเงินน้อยเงินหลายเนาะก็ต้องหา บ๊ายบาย <laughs>
เจ็บใจหลายเด้หัวอกสิเพ ย้อนสาวสวรรค์ต้มผู้บ่าวคำมวนมันบ่ควร อีหลีน้องนา บอกให้อายท่า คำแรงมา กะบ่เห็น จังแม่นคักนอเนื้อเย็น น้องสั่งเป็นสั่งเฮ็ดลงได้ ให้อายท่า น้องว่าสิมาหาอาย น้องนางนั้นเฮ็ดลงได้ หัวใจ น้องบ่ปานี สัญญาแต่ก่อน น้องนางเจ้าลืมแล้วตี บุญบึงวะปีนี้ บ่มี คนดีเคียงกาย เสียดายเด้ เสียดายอดีตผ่านมา เคยบอกฮัก กันดา ว่าจะ ฮักจนวันตาย แต่มาวันนี้ น้องคนดีเจ้ามีคนใหม่ เจ้าทิ่มอายไป เหลือไว้ แต่ความมุ่นหมอง สาวสวรรค์ อายลาก่อนเด้อเด้อน้อง ให้สุขสมปอง นวลน้องกับคนมุ่งหวัง ศาสนาถ้ามีน้องคนดีขอพบอีกครั้ง ในศาสตร์นี้อายขอผิดหวัง น้องนางอายลา ก่อนเด้อ
ดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเช้า
มื้อนั้นเราไปยัง
มื้อนี้
เฮ็ดบัตรฮะ
มากับเขยหน้าดีใช้เขยหน้าดีเฮา
สวัสดีสบายดี
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชม
ท้ายคอยนะให้คอยสวัสดีท่านผู้ชมกันมื้อหนึงคอยสวัสดีพัฒนะ สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเก็บเครื่องเสียงอีกครับ ตื่นเช้ามาหน้าบ่ล้างต้องเฝ้าไปเก็บเครื่องเสียง อืม
งานเก่างานเดิมพี่น้องเลย ครับทีมงาน
ปิดประตูเฮียนก่อน พอเต่าติดประตูไรแบะสมือสมือ
เมียกูเจรถนะ
บอ แจรถอยู่กับพุ่น
หักกันมาดนบ่าวส่วนมันโตนน้องมาลืมได้ คนที่หักเจ้าบาดใจนวลน้องสามไว้เปลี่ยนใจไว้ว่า หักมาหลายปี สร้างความดีกับน้องเรื่อยมา เท่าแก่มันเข้าแสงตัดหน้าเจ็บปวดอุลา น้ำตาไหลนอง คนจนมนมอง หักเฮาสองต้องมาแพ้พ่าย เศรษฐีแย่งน้องจากไปคนจนอย่างอายต้องมาเสียที เขาเงินก่อนใหญ่ ซื้อรถไถแท็กเตอร์ให้ฟรี เฮ็ดสวนมันสวยน้องหลายปีคุณค่าบ่มีเลยน้อหน้ามน เว้าเรื่องความจนดุดสวนมันต้นยังได้ดาวเพิ่น กู้เงินมาเฮ็ดสวนมันต้นก็เพื่อหน้ามนอยู่ดีกินดี เป็นเพียงอดีตคำสัญญากองปัตตภี ถ้าขายมันได้กำไรดีเดือนสี่ปีนี้สองเฮาแต่งงาน อกอายสถานเมื่อความฝันมาเพพังมั่ง บ่าวสวนมันหัวใจอ้างว้างเมื่อบ่มีนางเคียงข้างตากมัน พวกเท่าแก่ใหญ่ ซื้อรถไถ
มาหอดเฮียนงานเหรอครับ เก็บไปแล้วครึ่งหนึ่ง อ๋อ จบงานแล้วก็เป็นการเก็บของ เอากลับเฮียนครับรอบเช้าแต่ว่าผมจะบ่ขนกลางคืนเนาะเพราะว่า อันตรายครับรถ อีแตนนี่เพิ่น บ่มีไฟท้ายครับอันตรายในการขนตอนกลางคืน จะเป็นการขนเอาตอนเช้าเอา มื้อนี้ก็ หลังจากจัดงานครับ งานแต่งบ้านแตน แตนกลางครับอยู่กลางๆบ้าน อีกจักหน่อย พอแล้วบ่วัดพอ
ของการคนตู้
รอบสอง
เรื่องเสียม วงดนตรี ของไอจิมมี่
ต้อมมามามาให้เขาขึ้นกินข้าวนี่
ครับครับ
เลย
เอาเอา
เลยบ่
ตอกตอกไป
นะ
ดูเอานี่ลงก็
เห็ดรุดแล้วเว้ย ระวังที่อันตราย
เย็ดได้คืออันไอ้สุดนั้น
เนื้อหานี้อาจจะมีความรุนแรงอยู่นิดหน่อย เออ เอายากที่นี่
โอ้ยเฮ็ดอีหยังกันจะคือเนาะ
มันทำแบบบ่มีเนื้อหัวเลยค่ะ มันจะติดนี่
อยากมีแนวหัว
เออเนื้อหัวแล้วก็เตรียมหัวก่อน
อันนี้ก่อน
หัวแล้วก็เตรียมหัว เอาเล็กขึ้นเขาก้อนบอก
ดักคนหัวหน้า
เรื่องหัวหน้าแล้วเนาะ
ดูจะได้
เดี๋ยวจับเอาแล้วเดี๋ยวมันขโมยตุ้ม
แล้วก็จับฝั่งหนึ่งเออนั่นล่ะแล้วก็ปลดล่าง
เราต้องมีบทเรียน
มันมีเทคนิคมันมีสูตร เฮ็ดว่าถึกสูตรมันก็ตกแล้วเนาะ
ตกอย่างเดียวบ่พอวัดหัวนี้
ดีนะมันมาตกใส่หัว
เออ
อีกทางนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยรู้แล้ว
ความเชี่ยวชาญนั่นนี่
อืม
ออกจากหัวได้
ไปไปก่อน มาวัดไหมขา ขาที่เจ้า
เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวใส่หลอดไฟ เดี๋ยวหลอดไฟมาเลย เอาขึ้นรถเสร็จแล้ว
เป็นไดต่อบัดนี้เมื่อเลยบ่
กินน้ำก่อน
ไปเข้ากินน้ำก่อนเนาะ
อืม
เฮ้ยเขาเตะเขากินนะฮะ
ไป กินน้ำกินหยังเราสิได้ไปสวนต่อ
ราคาถึกเดียวเขาก็สิขายก็บ่ฮู้
ลองถามเบิ่งเด้อแม่ ราคาเท่าใด เก็บตู้แล้วกินข้าวก่อน
อืม
<laughs> พระเอกกับน้องลิลลี่เฮา เสียงหายแล้วค่อย
ใส่เสียงบ่
ออกงานซุมื้อเลย
ประกาศ
ออกจากงานเจ้าภาพแล้วครับ ว้าว <laughs> บายบายบ้านแตนเอาไว้เจอกันงานหน้าครับ งานนี้จบแล้วกลับบ้านก่อน มาแล้วเก็บแล้วครับ รู้ไหมนี่เฮียน ไปไหนกลาง กลาง กินข้าว
โต๊ะทานข้าว นี่อัน นี่วางไว้แถวนี้ก่อนก็ได้บอก
เดี๋ยวเอามาทิ้งข้างๆไว้นี่เพราะว่าจะได้กับสีม่วงเหรอ พี่เรานี่ เดี๋ยวเด้อ เออทิ้งไว้ข้างๆรถ
เล็กนี่ มันลงไปนี่เดี๋ยวเอาตู้บอกมาเอาตู้เอาตู้ง่ายกว่า ตู้มากกว่า เยอะ
บอกว่าเจ้ายกนั่งล่างนั่นสิดีกว่าเด้ เจ้ายกนั่งล่างเนี่ยเล็กมันสิได้อันนี้
เอาง่ายบ่
อืม
เอาเลย
เอา
บอกอย่าให้
เดี๋ยว
อย่าให้มันห่างนะไป เลยได้เนาะเอาไปก้อนได้เนาะ เอาขึ้นเลยบ่
ขึ้นไหวบ่ล่ะ
ไหวบ่ไหวก็ให้ไหว สามแดงละ นี่ไปเลย เอาเลย เอ้า สองคนเลยดันเลยเออ เอา
เอาน้ำ
ย้ายบ่ไปทางไหนตัวนี้
พูดละเอาน้ำนี่ลงเด้อเพราะมันมีเหล็กมันสิได้บ่ถือน้ำ
โอเค
เราจะได้เช็คง่ายๆ
เออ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  โอ้เจ้า
นี่เห็นบ่มันมีน้ำมันมีเหล็ก
โอเคเอาเล็กนี้ก่อนเตะเอา บอบสอบ่มีดอกใบปริญญา
เดี๋ยวมันต้องอยู่กันหนาสองคน เออเอา
โอเค หนึ่งสองสอง แล้วต่างๆ
เจ้ายกขึ้นเออยกขึ้น
ยกขึ้นก่อนแล้วต่างๆกัน
ยกขึ้นอ่าเดี๋ยวขอสิยกคนเดียวเอาละยกขึ้นเออ
ละ ง่ายตัวบ้านนี้ เออ
โอ้ย
ทางนั้นกันมีเอาไว้ใช้เล็กบัด
นี่ก็เก็บตู้ลำโพงเสร็จเรียบร้อย คุ้มเสร็จเรียบร้อยอย่างดีนะครับ ถ้าเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิจ้างอีกครับ ลุ้นก่อนวันที่ยี่สิบสามนี่ สิให้บ่ฮือบ่มี สำหรับคลิปนี้ในการไปเก็บตู้ลำโพงนะครับ ไปเก็บตู้ลำโพงแล้วก็งานแต่งของบ้านแตนนะครับ คือแต่ละหมู่บ้านนะครับเด้อ แต่ละหมู่บ้านงานแต่งนี่จะเพิ่นสิเฮ็ดบ่คือกันครับ จั่งที่ผมเคยลงไปคืองานแต่งบ้านกวนควายก็จะเป็นการเฮ็ดอีกแบบหนึ่ง มาบ้านแตนก็จะมีการเฮ็ดอีกแบบหนึ่ง ก็คือจั่งที่เห็นว่าเป็นขบวนขันหมากก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ในบรรยากาศงานแต่งบ้านแตนผมก็ขอจบแค่ส่ำนี้ ถ้าเบิ่งคลิปถัดไปครับ ว่าสิมีอิหยังให้เบิ่งอีกนะครับผม แต่ละหม้องประเพณีสิเฮ็ดจั่งใดติดตามชมในคลิปต่อไปครับผม จั่งใดคลิปนี้ผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ